ใจเวลาเกี่ยวข้องคือปกติมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอยู่เป็นประจำหรือว่าเป็นประจำจิตรี่เป็นนิสัยของจิตไม่ได้คิดได้ปรุงมันอยู่ไม่ได้คิดปรุงก็เพื่อเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆจะล่วงมานานไม่นานก็ต้องวาดภาพปรุงแล้วเป็นภาพนั้นขึ้นมาจิตก็เอาอารมณ์นั้นแหละมาเป็นเพื่อน ความคิดมันก็เป็นพิษเพราะไม่ทราบจะแก้ไขยังไงไม่เข้าใจไม่รู้ดีก็ต้องติดชั่วก็ต้องติดหนันสุขก็ต้องติดทุกข์ก็ต้องติดเพราะพร้อมที่จะติดตารน,านจิตใจไม่มีทางออกไม่รู้วิธีที่จะแก้ไข จะมีแต่ทางติดโดยถ่ยเดียวเมื่อมีแต่ทางติดความติดก็เป็นเรื่องให้เกิดทุกข์เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงไม่ว่างจากความทุกข์มีอยู่ทุกแห่งทุกผลบรรดาสัตว์สังขารที่มีวิญญาณครองนอกจากพูดได้หรือไม่ได้แสดงตัวออกมาอย่างมนุษย์เราไม่ได้แต่ความรับทราบครับแห่งความกระทบกระเทือนนั้นต้องรับทราบด้วยกัน ้าจิตมันติดความติดความวาดความคิดความปรุงหมายนั้นหมายนี่ล้วนแล้วตั้งแต่จิดหาเรื่องทั้งนั้นเรื่องของจิตจึงมีมากมายกายกองมากยิ่งกว่าเรื่องใดๆทั้งหมดในโลกนี้การจะแก้จิตให้มีเรื่องอันน้อยลงไปโดยลำดับและให้นิดคาดเลือกเรื่องที่ควรคิดไม่ควรคิด เรื่องที่ควรส่งเสริมนียควรแก้ไขดัดแปลงหรือควรลบล้างเราไม่มีทางทราบได้มันเป็นอย่างนี้ท่านจึงต้องได้เรียนให้รู้วิธีถ้าเราดูตามหลักธรรมชาติธรรมชาติที่กล่าว คือเรื่องของจิตและเรื่องของทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับกจิตมันกม็มีอะไรปิดบงังโลกทั้งโลกทราบกันโดยทั่วถึงเพราะสัมผัสกันอยู่ทุกแห่งทุกผลใครอยู่ที่ใดก็ตามในน้ำบนบกบนอากาศใต้ดินเหนือดินจะต้องมีความสัมผัสทุกระรบรับความกต้องกระเทือนจากทุกอยู่เช่นเดียวกันหมด เป็นแต่เพียงว่าไม่ทราบวิวธีแก้ไขดัดแปลงหรือระงับดับลงไปได้จึงต้องยอมอยู่กับทุกข์ทั้งๆท,ที่ใครก็ไม่ปรารถนาผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยในอุบายต่างๆที่จะหาทางรอดออกจากทุกข์นี่จึงเป็นเรื่องที่หนักอยู่มากเรายัง ยังดีพวกเราหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งมวลมีแต่อุบายแก้ทุกข์ทั้งนั้นและเป็นหลักที่แหลมคมมากทันกับสาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์ทั้งมวลได้เช่นเดียวกันนี่เราจึงเรียกว่าได้เปรียบบรรดาสัตว์ทั้งหลายแม้แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขา ไม่ได้เข้าใจไม่ได้สนใจกับศาสนาธรรมที่ถูกต้องแม่นยำเหมาะสมกับการแก้ีิเลสนี่พูดแล้วเลือขาดต้นไปไม่ทราบสืบนื่องมาจากไหนเรื่องนี้พูดมันดับไปป้อมๆแล้วผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยนั้นถ้าเทียบกับเราผู้ที่ได้รับการอบรมศึกษาจึงีทางได้เปรียบกันอยู่มากมาย นี่แหละมนุษย์เราก็มีความต่างกันอยู่เช่นนี้พอได้เห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับการอบรมรูปอุบายต่างๆจากหลักธรรมที่ครูบาอาจารย์นำมาสอ่งสอนก็ดีที่ไดศึกษารเรียนก็ดีเราจึงควรถือเป็นสำคัญ เพราะการเรียนก็เพื่อจะแก้ทุกเพื่อจะรู้สาเหตุเพื่อจะแก้เรื่องทุกการปฏิบัติก็เพื่อจะตอดถอนทุกตามอุบายที่่ันสอนไว้ศาสตร์บางจําพวกหรือมีมากจำพวกไม่มีทางออกไม่รู้ทางออกจากทุกข์ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันเป็นอยู่ภายในกายในใจของสัสตว์โลกทั้งที่เราเูารู้อย่างนี้ มีมากมายกายกองเฉเพราะอย่างยิ่งทุกข์ที่เกิดขึ้นจากนิเลตนิเล,เลตทาให้เกิดความทุกข์ให้กระทบกระเทือนแก่ด้านจิตใจนี้เป็นสิ่งที่ขาโลกจะหาทางแก้ไขกันได้ยากมากส่วนมากไม่มีทางจึงต้องยอมรับกันทั้งโลกเราจะไปโลกไหนก็ไปเถอะแล้วจะต้องได้ยินเรื่องความทุกข์ความลำบากของสัตว์โลกด้วยกัน ไม่มีบกค้องสัตว์ก็มีมนุษย์ก็มีจะเป็นคนชาติชั้นบรรณหนก็มัมนก็เหมือนเหมือนกันเพราะธรรมชาตินี้มีอยู่ภายในจิตใจด้วยกันทั้งนั้นการ,ปร,ปรเป็นเรื่องประกาศตนในหลักธรรมชาติแห่งสิ่งที่มีอยู่นี่ก็คือความเกิดขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นมนุษย์หญิ้ยงฉายมีเชื้ออันใดพาให้เกิดนี่ มันเป็นเครื่องประกาศตนอยู่ในนั้นถ้ามมนมีเชื้อจะเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ไม่ได้ดังพระพุทธเจ้ารักษาวกที่หมดเชื้อไปแล้วท่านไม่กบไม่เกิดเห็นได้อย่างชัดเจนผู้ที่เกิดก็เกิดเพราะเรื่องของกิเลสเพราะมันอเกิดขึ้นมาแล้วจึงเป็นเรื่องของกิเลสจะเป็นผู้ชักผู้จูงผู้นำผู้ทำลายหรือผู้เบียดเบียนเป็นอยู่อย่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้น สัรโลกทั่วไปจึงต้องยอมรับกันในเรื่องของอทุกข์เพราะกิเลสมีอยู่ภายในจิตใจต้องผึดขึ้นมาเรื่อยเื่อเรื่องความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจจึงมีอยู่เรื่อยๆหาทางสิ้นสุด,ดยุติไม่ได้าศาสนธรรมที่ถ่านสอนนี่เป็นความถูกต้องที่สุด ที่จะแก้จุดนี้ได้มีาศาสนาธรรมธรรมนี้เท่านั้น mm. เมื่อเราเทียบกับสัตว์โลก,กทั่วไปเรื่องของพระพุทธเจ้ากับสัตว์โลก,กทั่วไปและอุบายของพระพุทธเจ้ากับอุบายของโลกที่แก้ทุกนี้เราจะเห็นได้ว่าผิดกันคนละโลกเลยจ้ะแล้วไม่มีใครที่จะมาคิดพ้นขึ้นเดินนำทางตนเองแล้วแก้ทุกข์ให้ผ่านพ้นไปได้โดยไม่ ต้องศึกษากับครูกับอาจารย์ก็มีแต่สยามภูคือผู้รู้เองได้แก่พระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วยัางไงก็ตามอย่างผู้ที่ศึกษามันก็ยังดีเพราะศึกษาในแนวทางที่ถูกแล้วปฏิบัติตนพ้นไปได้โดยลําดับนี่แหละท่านว่ากองทุกกองทุกที่ว่าสัจธรรมท่านว่ากระเทือนโลกอยู่นั้นนะเราพอจะทราบได้หรือไม่ว่ากระเทือน อย่างนั้นจริงจริงไหมจะไม่กระเทือนอยังไงสัตว์ทุกตัวมีทุกกันทั้งนั้นประกาศอยู่ในกัางวานอยู่ภายในกาภายในจิตของสัตว์โลกโด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดแม้แต่อินพรหมก็ไม่เว้นถ้ากิเลสยังมีอยู่นั้นก็ต้องประกาศตนมากน้อยตามส่วนของกิเลสที่มีอยู่เช่นเดียวกันกิเลสมีอยู่ในสถานที่ใดกองทุกจะมีในสถานที่นั้นนี่แล้วสัจธรรมคือทุกขสัต์ เรายกทุกข์ศาสตร์ขึ้นเป็นข้อแรกประกาศผลของกิเลสอย่างโดยอย่างตรงตรง,งทนนีะประกาศกลางวันอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนไม่รู้เหรอไม่เห็นหรือท่านพูดอย่างถูกต้องเลยมันประกาศโดยกับสัตว,ตวย์กับคลทั่วไปโกนุฮาโซจิมานันโดนิจ,จังปชัปรชริเตสต,ติอันทกาโอเลนโอนาทาัทถา ปฏิปังนั่นเวสะถันอย่างที่พูดทิศสลาวันนั้นพูดเอาเนื้อความให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงตามความจริงและจุดที่หมายก็คือก็เมื่อโลกสันิวาสนี้ร้อนไปด้วยเพลิงของกิเลสเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาพวกท่านทั้งหลายเพลิดเพลินกันไปหาอะไรนักทำไมจึงไม่แสแวงหาที่พึ่งเราเนี่ยโกนุห้าโซนก็หมายถึงว่า หัวเราะรื่นเริงมันถึงนิจังปฏิเสธเกตสิิ์หนึ่งหมโพวกไฟที่เลกตันหาสิว่ามันเผาผลานนี่ตลอดเวลาทําไมจึงมีจ่กิจจใจเพลิดเพลินรื่นเริงอยู่โดยไม่รู้สึกตัวปฏิปังปฏิปังนักเวสชาจร,จริงอันธากาโลเรณโอนะถาคือความมืดบอดมันครอบจอิตตลอดเวลาฟ้าจะสะว่างตะวันจะกี่ดวงก็ตามความมืดของจิต ะวันไม่สามารถที่จะส่องเข้าไปถึงนั่นและตัวมืดด้วยอำนาจของกิเลสมันปิดได้อย่างนั้นเมื่อมันครอบงำจนมิดอยู่เช่นนี้ทำไมจึงต้องลื่นเริ่มกันดูละ่ะไม่แสวงหาที่พึ่งนานนี่แหลเป็นพระโอาวาทของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธภาษต มันน่าสลดสังเวชอยู่ไม่น้อยบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายได้จมอยู่ในกองทุกข์มากี่กับย่กันแม้ตนเองก็ไม่นับได้เลยว่ากี่พบก,กี่ชาติก็มาเห็นในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้นเพราะสายตาเรามันสั้นเพียงมองดูรอบตัวนี้ก็ยังไม่ตลอดทั่วถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วในชาตินี้มันก็จําไม่ได้อืไม่ต้องพูดถึงว่าชาติ้นชาตินี้อะไรเลย เรืงชาตินี้เราก็ยังจําไม่ได้ทํามาทํามาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วลืมลืมไปแล้วลืมลืมไปแล้วส่วนกองทุกข์มันมีอยู่ภายในใจมันแสดงอยู่ตลอดเวลานั่นเราจะไปสามารถทราบได้ยังไงในภพในาชาติของเราที่เป็นมามากน้อย,อยสักษขีพยานก็คือตัวสําคัญได้แก่กิเลส ที่เป็นเชื้อให้เกิดอยู่ตลอดเวลาทุกภพทุกชาติล,ล้วนแ้วต้งแต่เป็นไปเพราะกิเลสเป็นเชื้อนี้เท่านั้นนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเราต้องเกิดคือเราต้องเคยเกิดมาแล้วเช่นเดียวกับชาติปัจจุบนันนี้เพราะอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดเพราะกิเลสต,ตัวให้เกิดมันมีอยู่ภายในจิตใจอืมนี่เป็นเครื่องยืนยันภพชาติทั้งตนจะนับได้หรือไม่ได้ก็ตามว่าก,กี่ภพกี่ชาติที่เคยเป็นมา มันบอกอยู่ภายในนี้ถ้าลบล้างตัวนี้ไม่ได้เมื่อไหร่ต้องเป็นนักเกิดนักตายอยู่เช่นนี้ตลอดไปคําว่านักนี่มันไม่ใช่นักเกิดนักตายามันก็เป็นนักแบกหามของทุกข์ซึ่งตามมาด้วยความเกิดนั่นเองแล้วก็ผิตยิ่งเล้ยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแดนแห่งความพ้นทุกข์อยู่ที่ไหนเมื่อมีแต่ยิ่งเลยเป็นเจ้าเรือนเป็นผู้บงการอยู่ภายในใจิตใจ มันก็มีแต่เรื่องกองทุกข์ที่มันผิดขึ้นมาให้เรานั่นเองนี่แหละแต่ละบุคคลบุคคลมีเต็มตัวนี้ท่านว่าทุกประกาศกลางวานอยู่ทั่วโลกดินแดนในใจโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยทุกเต็มไปด้วยสัจธรรมงานสัจธรรมคือทุกขศาสตร์ก็เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งสมุทยรรมัยศาสตร์ก็ได้จต่ตัวกิเลสที่เป็นตัวบงการเป็นตัวผิดทุกข์ขึ้นมา สัตว์ทั้งหลายได้รับความทุกข์ความทรมานมันก็ประกาศกลางวันอยู่ภายจิตใจของสัตว์โลกเลยทาเมื่อมากคือข้อปฏิบัติทางนาเนินไม่มีสัจธรรมทั้งสองประกาศนี้ก็จะไม่ได้ย้ายตําแหน่งไม่ได้ขยายตัวเองไม่ขยับขยายตัวเองออกจากที่ที่เคยอยู่ไ้แใจจิตใจของสัตว์โลก นั่นแหละเป็นสถานที่อยู่ของกิเลสของทุกขสัตว์และสมุทัยสัตว์ออกจากนั้นก็ผิดมาเป็นรูปเป็นกายทุกเรื่องกายทั้งหมดก็เป็นสถานที่อยู่แห่งทุกข์อีกด้วยนอกจากมีอยู่ภายในใจิตใจแล้วยังมาแตกขแขนงออกมามีอยู่ในร่างกายของสัตว์โลกอ,อีกสองสัจจะนี่แหละเป็นเจ้าครองโลกครองสงสารครองวัตจักร ให้หมุนให้สัตว์โลกได้หมุนไปหมุนมาเกิดแจเจ็บตายอยู่ไม่รู้จักสิ้นสุดไปได้เช่นเดียวกับมดมันตต่ขอบดงไต่ไปไต่มาอยู่นั้นหาทางออกไม่ได้เพราะขอบดงมันกลมทิเหลยดมันก็หมุนไปหมุนมานี่มันไม่ได้หมุนออกไปไหนจากวัฏจักรมันหมุนอยู่ในวัฏจักรมันก็เหมือนกับกลมเกิดแจเจะตายเกิดแจ็จะตาย,ต,ายต่อเมื่อได้สัจธรรม อันข้อที่ 4, สี่ถนมมากเข้ามาสถิตภายในจิตใจเข้ามาแก้ไขเข้ามาระงับเหตุการณ์เข้ามาชำระความภายในจิตใจงานละเรื่องคดีที่มีอยู่ภายในจิตใจอันเป็นเรื่องของกิเลสผิดขึ้นมาจะค่อยจางไปจางไป ่งสติปัญญาศรัทธาความเพียรคุณงามความดีทั้งหลายนี่แหละเป็นตัวกําจัดเป็นตัวชาระเฉพาะอย่างยิ่งคือสติปัญญาเข้ามาทํางานอยู่ในที่นี้พิเรกก็เริ่มขยับขยายไปโดยลําดับกับเมื่อสติปัญญามีความสามารถแจก้ามากน้อยเพียงไรพิเลกก็จะค่อยขยายตัวออกไปจางไปจางไปจางไปมากน้อยเพียงนั้นนี่เรียกว่ามรรคสัจ ทำหน้าที่ยึดชำระอธิกรณ์ทำลายวัตจักรซึ่งมีอยู่ภายในจิตของสัตว์ทาทําลายหม้อนรกที่มีอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกให้แตกเป็นชิ้นเป็นอันโดยลํหนักจนกระทั่งทําลายได้โดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจใจก็เป็นใจที่บริสุทธิ์เป็นวิมุติปนิพานดุดพ้นแล้ว จากความเป็นนักโทษในห้องขังคือวัตจักรได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเรือนจาคือวัตจักรเจ้าผู้รับกองทุกข์คือนักโทษก็ได้แก่ตัวของเราได้แก่จิตของเราเนี่ยสัจธรรมคือมรรคสร์นี้เป็นเครื่องทําลายนิโรธทาสัต์นั้นก็คือความดับทุกข์ไปโดยลำดับอันเป็นผลมาจากมากที่มีกําลังมากน้อยนั่นเอง ทั้งสามสี่อย่างนี้ทําหน้าที่เกี่ยวโยงกันอยู่เสมอเช่นอย่างมรารกษัตร์ก็มาทํางานอยู่ภายในจิตใจกิเลสก็ทํางานอยู่ภายในจิตใจอำนาจกิเลสไปได้มากน้อยก่านอํานาจของมรารกษัตร์และนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปตามลาดับแงทงกิเลสที่ดับไปมากน้อยจนกระทั่งมรารกษัตร์มีความสามารถเต็มที่กาจัดสมุทัยาสัตร์ ให้หมดไปจากใจโดยสิ้งเชิงนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับอย่างสนิทไม่มีจิตในเหลือผู้นี้แลเป็นผู้พ้นแล้วจากห้องขังคือความเกิดแก่เส็บตายในวัฏสงสารอุบายวิธีที่จะให้หลุดพ้นจากวัฏจกักรนี้ก็คือาศาสนธรรมมีมากแปดเป็นสำคัญถ้า นอกเหนือไปจากมรรคแปดนี้แล้วไม่มีอันในที่จะรับรองว่าผู้นั้นจะพ้นทุกข์ไปได้ด้วยํำพังความคิดเดาของตัวเองหรือด้วยความอยากของตัวเองเท่านั้นสิ่งที่รับรองก็คือสัตว์ก็คือมรรคสัตว์สรุปแล้วก็คือคุณงามความดีทั้งหลายมีมรรคสัตว์เป็นสําคัญได้จ็ปัญญาสติเนี่ยเป็นเครื่องทําลายกิเลส เป็นเครื่องทําลายวัตจักรเรื่องความเกิดตายที่จะเป็นไปในการต่อไปนั้นบอกกันได้ชัดๆภายในจิตว่าหมดเชื่อแล้วอย่างมรรกษัตร์ได้ทําลายตัวกงจักรหรือตัวเชื่อนี้ออกไปมากน้อยเพียงไรถ้าทําลายไปโดยสิ้นเชิงค้ามเกิดอีกต่อไปก็หมดโดยไม่มีอะไรเหลือนี่เป็นเครื่องยืนยันอยู่ภายใจิต ของสัตว์โลกด้วยกันและเป็นเครื่องยืนยันอยู่กับมรรคคือข้อปฏิบัติได้แก่สติปัญญาเป็นผู้ที่จะตัดสินสิ่งเหล่านี้ลงได้เรื่องกิเลสนี้ลงได้เมื่อกิเลสละเอียดยากเพียงไรได้หมดไปจากใจแล้วนั่นแลคือการตัดสินวันตจักรได้พ้นโทษไปแล้วโดยสิน้นเชิง ขนนั่นจะไม่มาตกหลุมตกตกเหวตกบอก่อคือความเกิดแก่เจ็บตายรับความทุกข์ความลำบากเหมือนอย่างสัตว์โลกทั้งหลายที่เป็นอยู่เวลานี้และกับตัวเองซึ่งเคยเป็นเช่นเดียวกันนั้นก็เป็นอันว่าผ่านพ้นไปแล้วถพยามัจจุราชมันจะมาเอาก็ได้แต่กากเมืองได้แต่ร่างกายนี้อเอาเก็บนั้นปวดนี้พระพุทธเจ้าก็เจ็บบรรดาธาตุขันไม่ว่าธาตุขันของใครแม้แต่ผู้บริสุทธิ์ท่านก็ต้องยอมรับว่าเจ็บ แต่ท่านไม่ได้เสวยความเจ็บความทุกนั้นเพราะจิตใจท่านไม่ซึมซาบท่านจะเสวยทุกเช่นกับสัตว์โลกได้อย่างไรการรับทราบความกระทบกระเทือนอย่างทุกนี้ท่านรับทราบแต่จะให้ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายเช่นเดียวกับคนมีกิเลสทั่วไปนั้นเป็นไปไม่ได้ก็รับทราบไปกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของขันที่มันจะแสดงตัวเป็นที่ไหน,น เวลานั้นคือการสลายนี่ท่านมีด้วยกันเราก็เป็นนักรบคนหนึ่งในสงครามคือเราเรื่องของขันที่เรารับผิดชอบมาเรื่องของจิตเราก็ทําความรอบคอบต่อขันเราอย่าไปโง่กว่าขันถ้างโง่งโง่กว่าขันเราก็ยอมแบกทุกข์ที่มันเกิดขึ้นภายในขันโดยที่ขันเขาไม่ มีความหมายเขาไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรนอกจากจิตผู้ที่โง่เขานี้เท่านั้นจะเป็นผู้ไปรับความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในขันโดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้นอกจากความกระตุกตเทืินจิตใจตนโดย่ายเดียวผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องใช้ความพินิษพิจารณามีสติปัญญาความรอบครอบในธาตุในขันเจ็บตรงไหนก็ให้ทราบว,ว่าเจ็บพอยายยากันได้ก็เยีเยวยาเมื่อยายยาไม่ได้ก็ปล่อยไปตาม ความจริงคือจะถาภูตังยานะยานรัตนังให้รู้เห็นตามเป็นจริงของมันเราก็อยู่ตามเป็นจริงของเราก็ไม่คล้คาเคล้ากันเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ขันทนไม่ไหวขันก็แตกแตกก็แตกสิ่งที่ไม่ใช่ขันมันยังแตกเป็นหม้อหายแตถาดต้นไม้ภูเขามันยังแตกได้ทําไมขันของคนเพียงเท่าน,นี้จะแตกไม่ได้มันเป็นกระถิธรรมดาเราจะห่วงห้ามมันไม่ได้เอาแตก เราให้แตกตามหลักธรรมชาติของมันเราอย่าไปฝืนมันนี่ชื่อว่าเรียนความรู้ตามความจริงการฝืนไม่ใช่ความจริงการฝืนนั่นแหละเป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์เพราะฝืนความจริงเมื่อรู้ตามความจริงแล้วทุวกข์ที่จะเกิดขึ้นเพราะความกังวลเพราะความยึดถือมันก็ไม่มีนี่เรื่องความเกิดขึ้นมาแล้วความตายมันมีเท่ากัน ไม่ว่าจะไปยิ่งเป็นชายเป็นสัตว์ตัวใดมีเท่ากันเป็นแต่เพียงว่าต่างกันตามวาระที่จะมาถึงของขันของธาตุนั้นๆเท่านั้นไม่มีอะไรใครที่จะยิ่งหย่อนกว่ากันในเรื่องความตายเช่นเรานั่งอยู่ด้วยกันเวลานี้ความตายก็เต็มตัวอยู่ในขันนี้ด้วยกันใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันได้ที่ตรงไหนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคืเบอเรื่องความตายถึงการแล้วก็ต้องเป็นไายเช่นเดียวกันเช่นผูุ้นี้ตายในวันนี้ วันนี้กับวันหน้ามันก็สืบเนื่องกันไปนี่ก็ไม่เห็นผิดแปลก,กอะไรมันก็ตายอันเดียวกันแน่เท่ากันสําคัญที่ความเฉลียวฉลาดกับความโง่นี้เท่านั้นเป็นสาคัญอย่าให้จิตทุ่นลงโง่ต่อขันพิจารณาให้รู้อ้าจะทุกข์ขนาดไหนให้ทราบว่าเรื่องของทุกข์มันมีอยู่ในขันนี้เท่านั้นและมีอยู่ในขณะที่จิตรับทราบกันนี้เอาจิตให้รับทราบด้วยปัญญาอย่ารับทราบด้วยความโง่เขลา แล้วจะแบกทุกข์ขึ้นทั้งทางจิตขึ้นมาอีกก็ยิ่งหนักมากยิ่งกว่าขันที่แสดงทุกข์ขึ้นมาโดยด้วยลาพังตนเองแต่ามีความฉลาดขันเป็นทุกข์ก็ให้ราบเป็นทุกข์แต่ไม่แบกความทุกข์นั้นเพราะความรู้เท่าทันกันนี่ชื่อว่านักเรียนธรรมะนักปฏิบัติธรรมะตามความรินแห่งสัจธรรมที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วจะไม่มีามการกระทบกระเทือนแก่ตนจะเป็นสุขโต้ดูก็เป็นสุขโต ขาดขันตาไปก็เป็นสุกโตเพราะความเฉลียวฉลาดพาให้เป็นสุกโตวความทุกนี้เป็นสนามรบกับกิเลสเป็นนาให้ดีเราได้ก้าวขาแล้วสู่สงครามตั้งแต่วันเกิดมาแต่เราไม่ทราบว่าเป็นสงครามเพราะเราไม่เคยต่อสู้ยอมไหมครับ ทำลายเราตลอดมาแพ้เขาเรื่อยๆเพราะเราไม่สู้นี่หว่งเราหยอกทีนี้เราสู้ตอนเห็นใครชนะกันถึงเรียกว่านักลบไม่ใช่นักหลบอะไรเกิดขึ้นมาก็หลบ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 ซ่อนเขาก็ตามตปเดียวดลยไปหลบไปซ่อนสู้มันจนอ้าหาลงเวทีนี่หวัดนักมนนยวกมนเนยเอวอะ นี่เราก็นักสู้เอกสู้ไปไม่ถอยพระพุทธเจ้าไม่ไม่สอนให้ถอยพระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้าแนวรบอย่างเอกไม่มีใครเสมอสาวกก็เป็นเดินตามพระพุทธตามเสด็จพระพุทธเจ้าี่พุทธังสังคังสันังฉานนี้คือผู้กล้าหารชานไทยต่อความจริงและกล้าต่อสู้ความจริง ด้วยสติปัญญาแต่ไม่กล้าวิเฉยให้เขาตีเอาโต้วงูมตูมนั่นกล้าด้วยสติปัญญามีเครื่องมืออันทันสมัยเราก็กล้าด้วยสติปัญญาศรัทธาความเป็นของเราก็ชื่อว่าเดินตามครูนี่เรามีหวังเรามีหลักใจเรามีหวังปัจจุบันก็มีหลักอนาคตก็คือใจนั่นแหละจะเป็นผู้ดพาไปสร้างหลักให้ใจแล้วใจ ตัเพียไปไหนหแล้วไม่ต้องประชิดถึงเรื่องนรกสวรรค์ที่ไหนนอกจากทําความดีทาความเฉลียวฉลาดอัดเข้าไปภายในจิตใจให้เพียงพอนี่ละเป็นตัวการสําคัญที่จะไปพบไหนๆก็ตามไม่นอกเหนือไปจากจิตตัวโง่และตัวฉลาดนี้พราอมปึงสร้างความฉลาดให้จิตเมื่อจิตมีความฉลาดแล้วอยู่ไหนก็ฉลาด